รู้สึกปวดพวกเนี่ยพวกคอพวกแขนผมต้องห้ามท่านตลอดเลยกี่กี่วิเลาจนันนักเลยจันนับเลยเออ้าน่นเออจันทำไมหน้าไม่ค่อยดีเลยคือ ผมรู้สึกนั่งนานป่งไม่รู้นะแต่ว่าคือทํางานสักพักอะไรมันนั่งตลอดเลยเรื่ร่างกายแบบรู้สึกปวดปวดเนี่ยพวกคอพวกแขนผมรู้นะผมรู้แล้วบ่าเจ็บคอไหมฮะเจ็บเจ็บบ่าไหลอ๋อใช่ใช่อ่ะนั่นแหละน่าจะออฟฟิศซินโดรมนะท่านโยกันครับมันคืออะไรจ้าออฟฟิศซินโดรมออฟฟิศซินโดรมก็คือการที่เรานั่งทํางานท่าเดิมๆเป็นเวลานานๆเนี่ยอันนี้นั่งกี่ชั่วโมงแล้ว ก็หลายชั่วโมงแล้วเหมือนกันจุดสังเกตง่ายๆถ้าเราเลิกทํางานแล้วเรารู้สึกเจ็บรู้สึกปวดอะไรเนี่ยแสดงว่าเราเริ่มเข้าข่ายของออฟฟิศซินโดรมแล้วอาจารย์มีวิธีแก้ไหมมีครับโอเคเช่นคราบผมม่หน่อยกันแล้วเพื่อนๆนี่ตอนนี้เราก็มาอยู่ห้องออกกำลังกายของโรงเรียนสัตนาอิสลามนี่เมียกันจะมาสอนท่าครับวันนี้สี่ท่าสี่ท่าแล้วก็นอกจากนั้นเดี๋ยวเสิร์ฟท่าโยคะนิดนึงสำหรับการบําบัดอาการออฟฟิศซินโดรมอาจจะไม่ถึงกับว่าหายทันทีนะแต่ว่าถ้าเราใช้ความต่อเนื่องในการทําอย่างถูกต้องอะไรมันก็จะช่วย เราได้ในระดับนึงครับโอเคครจารย์ผมว่ามาเริ่มท่าที่หนึ่งกลยดีกว่าทจย์ซ้ายยกมา,<ห>านะครับดึงลงดึงลง,ง,ลงทีนี้จังหวะดึงลงเรากดหัวลงนิดนึงนะครับกดหัวลงกดหัวลงด้วย ถูกต้องครับเนี่ยลักษณะนี้เราจะรู้สึกตึงบริเวณโอ้ใช่ใช่ตึงคอตึงมากเลยถูกต้องครับใช่ครับอ่ะอันนี้เกรงค้างประมาณ15-20วินาทีิพยายามทําบ่อยๆพยายามลุกแล้วก็ยืดลุกแล้วก็ยืดบ่อยๆนี่คือยืไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับที่สําคัญนะคนมักจะเจ็บจากการยืดบ่อยค่อนข้างเยอะยืดเกินขีดจากัดของกล้ามเนื้อมันจะทําให้เราเจ็บได้กดหัวลงนิดนึงนับ1ถึง10 1 2 3 4 5 เจ็ดแปดเสิบท่านนับถูกไหมฮะผม,ผมเอ๊ะใ้เว็นน้นเอาโอเคนะ <laughs> ต่อไปนะเป็นท่าบริเวณบา่าลักษณะเดียวกันเลย <laughs> เราเอามืออีกข้างหนึ่งนะ <laughs> กดบริเวณบา่าของเรานิดหนึ่งเพื่อให้มันรู้สึกว่าเรามีการเกร็งคางมากขึ้นนั่นเอง <laughs> บริเวณบา่า <laughs> พร้อมกันนะฮะพร้อมกันกดนะครับแล้วก็ขยับมาขยับมาขยับมานี่ขยับมายังไงกันขยับให้ตึงเลยอ่ะกดบริเวณบ่าฮะครับช้าครับอะไก็ขยับมา โอเคฮะเราจะเห็นว่านอกจากลำคอที่เราได้แล้วเนี่ยบริเวณบ่าเราก็โดนเช่นเดียวกัน1 2ึ่งสองสาหายใจเข้าหายใจออกกป้อ้าเ่จาสิ่ะสลับข้างออกแรงพร้อมกันครับท่าที่3เลยข่าที่3นะฮะเราต้องการยืดบริเวณไหล่แล้วก็สับบริเวณหลังส่วนบนเอามือไปด้านหน้านะครับประสานกันปึบตาทต้งอยงนี้ท่าไ ยืนให้มันโค้งนะยืนไปด้านหน้าพร้อมกันยืนด้้าานนหคระสองข้างประสานกันครับหนึ่งไปอยู่ตรงนี้เหรอไปแค่นั้นเองฮะแร้วรู้สึกว่าบริเวณสะบับช้ายังโอ้สุดยอดเลยอะสุดยอดฮะมันใช่เลยอะใจเย็นฮะท่านใจเย็นๆโอเคๆสุดวิ่งครบพร้อมกันหนึ่งสองหายใจปกตินะต้องหายใจเข้าออกปกติครับอย่ากลั้นหายใจแปด 90้าสิดีมันก็จะได้ทั้งไหลแล้วก็สะบักนั่นเอขวายกขึ้นครับขวายกขึ้นโจ๊กไม่ใช่นี่อโอเคผมต้องห้ามท่านตลอดเลยโอเคอาจารย์ตัวอเคผมเสริมนิดนึงนะในการออกกำลังกายเขามีคำหนึ่งเขาเรียกโฟกัสมัดกล้ามเนื้อที่เราต้องการยืดนั่นเองนะฉะนั้นถ้าเรายืดไม่มั่นคงนะแต่ที่เราจะไปเน้นในส่วนของการยืดอย่างเดียวเราจะต้องต้องระวังเดี๋ยวล้มเดี๋ยวอะไรอีกถ้าสี่นะสี้ได้ทั้งอะไรฮะได้ทั้ง3อย่างเลยอะไรบ้างครับสะบักครับ ไหลบ่าสามคนไหมฮะแต่ารย์ก็ขอยวางลำตัวมาขวางลำตัวเอามืออีกข้างหนึ่งงัดกดข้อสอบเข้ามากดงัดกดข้อสอบเข้ามาถูกต้องฮะแค่กดแค่นี้เองให้เรารู้สึกว่าบริเวณไหลบริเวณสะบักส่วนบนมันตึงอ่ะพร้อมกันนะท่านผู้ชมฮะทำพร้อมกันได้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบทั้งหนึ่งพร้อมกันนะเหมือนเดิมเลย ผมมาแล้วนะผมมาแล้วจานผ, <ม S 1> ผมมาแล้วโยคะการข,ขากว้างๆเลยอันนี้เราจะยืดบริเวณข้างลําตัวแล้วก็บริเวณสะบักมือข้างซ้ายกดที่ปลายเท้ามืออีกข้างหนึ่งนะครับพยายามกดลงพยายามยืดให้ไกลที่สุดไปช้าๆคณนนช่วยดึงผมนิดนึงนะ,ะชา้ะชาๆสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบยืดขวาก่อนตึงมากเลยตึงมากเลยช้ายังยังยังไม่ทำเลยยังไม่ทำเลยยังไม่ทำเลย เดี๋ยวพยายามงอบริเวณหัวนีดนึงอขยับมือี้โอเคช้าช้าดึจะนับให้ผมด้วยนะสามสี <S. <S <S ่หายใจเข้าหายใจออกต่อเนื่องห้าหกเจ็ดแปดเาสิบลับข้างฮะมือแตะปลายเท้าอ่ะอนีโยกมานะช้าๆ้าสามสีห้าหกเดแ สุดท้ายโอเคเยอะมากครับท่าที่2ให้เรานั่งให้สบายที่สุดนั่งให้สบายที่สุดอ่านั่งให้สบายที่สุดนี่ในการนั่งสบายได้ท่าร่เท้าสองข้างให้เราขยับชิดกับต้นขาทีนี้ก็พยายามค่อยๆลดตัวลงช้าๆลดตัวลงได้ายากด้วยนอนมือสองข้างนะครับยืดให้สุดชา้าๆคุณลุงสบายมากสบายมากผมสบายครับผมยืดผมสบายมากวนีส,นสองหนึ่งขึ้นช้าๆพยายามลุก แค่นั้นเองนะครับแค่นั้นเองผมว่ากันถ้านี้ผมทำไม่ได้แน่นอน่ะลองดูลองดูผมจะเซฟจะเซฟเซฟไอะไหจังนี่นี่นี่เอาหโอเอาโฟว์เย่กิวิ้นอะรจันักน้เลยจันักหนเลยหนึ่งสอง่งาโอเคฮึบเปนไงฮะ เพื่อนๆมัน้นออะไมันยากๆกลาสุดท้ายนะครับมันจะช่วยในการเกรงทางที่บริเวณแกนกลางลำตัวนั่นเองบริเวณซิกแพคบริเวณอกซึ่งเป็นกล้ามเนื้อมัดที่ใหญ่ในร่างกายของเราโอ้สถานจำเป็นที่จะต้องยืดเยอะๆถ้าเราทําทุกวันมันจะดีไหมมันจะดีครับพวกนี้มันเป็นเป็นท่ายืดเบสิกที่เราสามารถทําได้อนั่นเองถึงไม่แปบออกกำลังกายก็ทําอย่างนี้ก็ได้ได้ครับได้เป็นท่าของการยืดกล้ามเนื้อคนที่เดินเยอะคนที่เดินขึ้นลงบันไดเยอะๆอันนี้ควรทําเป็นพิเศษ อย่างที่เราทราบว่าการเยื่มันก็จะช่วยให้เราร่างกายเตรียมพร้อมโอเควันนี้ขอบคุณอาจารย์มากๆเลยที่แบบว่ามาแชร์ความรู้ให้กับพวกเรานะครับในช่อง l อลตี้ดีไซน์บายนท์นะครับไปเจอคลิปต่อไปแล้วกันผมจะไปทําอะไรกับจารย์ต่อเอยฝากเพื่อนๆทุกคนกดไลค์กดแชร์กดซับกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งริ๊งกรง thank you